มลพิษทางอากาศมันเป็นวิกฤตระดับโลก
ถ้าเราไม่ขยับปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยนี่มันคือการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างซึ่งสลับซับซ้อนมาก
ระบบที่มีอยู่ณเวลานี้ในการจัดการมลพิษทางอากาศนั้นเนี่ยเราเละเทะมาก
ปัญหาฝุ่นควันซับซ้อนมาก เชื่อมโยงหลายกระทรวงทบวงกรม
เราไม่พูดถึงการแก้ปัญหาระยะกลาง หรือการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน แต่เรามองว่ามันก็เป็นวาระเร่งด่วนทุกปีทุกปีทุกปีที่เราก็โอเคเดี๋ยวเราจะออกมาแจกแมส
ใครมีตังก็ไปซื้อเครื่องฟอกอากาศ ใครเจ็บป่วยมีบัตรทองก็ไปบัตรทอง หรือว่าอาจจะต้องไปหาเอกชน คือทุกอย่างมันกลายเป็นภาระของประชาชน
ปัญหาฝุ่นควันเชื่อมโยงกับหมู่บ้านจนถึงระดับโลกเลย แล้วก็เลื่อนไหลไร้พรมแดน
ไอ้อยู่แบบนี้มันมีแต่ถอยลง
นี่คือการฆาตกรรมทางอ้อม การที่ให้อากาศเป็นพิษอย่างนี้กับประชาชนทุกวันทุกวัน
เราจะทำยังไงให้บ้านเมืองนี้นะครับ เห็น เห็นความสำคัญของผู้คน
ถ้ามีกฎหมายขึ้นมาสักฉบับหนึ่ง มันทำให้สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเห็น
มันเป็นสิทธิ์ของประชาชนในการเข้าถึงอากาศสะอาด ซึ่งจริงๆมันคือสิทธิ์ของการมีชีวิตของเราเลย มันเป็นสิทธิ์ที่เรามีตั้งแต่เราเกิดนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะสถาปนาเขาเรียกสิทธิ ที่ประชาชนจะมี ลมหายใจที่สะอาด
เป็นกฎหมายเป็นเครื่องมือที่มากกว่าแค่นโยบาย มากกว่าแค่แผน กฎหมายเนี่ยจะมีสภาพบังคับ ก่อให้เกิดสิทธิ ในอากาศสะอาด อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
และตอนนี้โดยเฉพาะนะเรากำลังจะอยู่ในช่วงเลือกตั้งอยู่ใช่ไหมคะอาจจะเป็นโอกาสครั้งหนึ่งใน แปด ปี เก้า ปีอะไรก็ไม่ทราบเนี่ยนะคะ นี่คือเวลาที่คุณควรจะเรียกร้องเรื่องนี้นะคะ คนที่จะเป็นผู้นำประเทศนี้เขามีนโยบายเรื่องนี้กันหรือเปล่านะคะที่ผ่านมาเนี่ย
ถ้าเกิดจะเอาจริงๆเนี่ยก็คือการปฏิรูประบบการจัดการของภาครัฐนั่นเองนะฮะ
ผมคิดว่ามันมันมีโอกาสถ้าเราเข้าไป dialogue กับภาคการเมืองดีๆ
คือปัญหานี้มันต้องอยู่เหนือพ้นความขัดแย้งทุกอย่าง หนังเรื่องนี้ผมอยากให้เราเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือบ้านเดียวกัน โลกคือบ้านของเรา